โลกคือหมูสัตว์ จะต้องมีการเสวย ภาษาพระเรียกว่าเสวย เสวยนี้เป็นภาษากษัตริย์ ถ้ากษัตริย์กินเขาเรียกว่าเสวยใช่ไหม ถ้าอะไรหมากินเรียกหมาแดก คนบางทีเกลียดกันยัดหาซะ ก็คือเสวยเนี่ยบางทีเรียกว่าเสวย แปลว่ากิน หรืออิน กินหรืออินเนี่ยตัวเดียวกัน ภาษาไทยเรียกว่ากินภาษาอังกฤษว่าอินก็คือเข้ามา เสวยแปลว่ารับเข้ามา เสวยอารมณ์ รับอารมณ์นั่นแหละ เสวยราชเสวยราชสมบัตินี่เรียกว่ากษัตริย์ พระพุทธเจ้าเป็นกษัตริย์พระองค์เป็นกษัตริย์สุกุมลชาติ เป็นกษัตริย์กรุงกบิลพัส พระองค์ก็จะใช้ราชาศัพท์มาใช้ในการสอนคน สอนก็บอกว่าเสวยอารมณ์ เสวยอารมณ์ เช่นอารมณ์ดีเนี่ยเสวยอารมณ์ดีมันก็ต้องมีรูป ที่ได้เสวย รูปดีๆฉันได้เห็นแล้ว ฉันรับมาแล้วเป็นสุข รูปไม่ดีฉันรับแล้วเป็นทุกข์ อันนี้คือเสวยอารมณ์คืออินเข้ามา พอเข้ามาดีๆก็เป็นสุขใจ ถ้ารูปไม่ดีก็เป็นทุกข์ใจเนี่ยสิ่งที่เข้ามามีสองลักษณะ เข้ามาสุขก็เข้ามาทุกข์ ก็แค่นี้เอง เข้ามาทางตาเราเนี่ยมันจะมีเข้ามาสุข สิ่งที่เข้ามาเนี่ย ทำให้เกิดสุข เขาอินเข้ามา หรือไม่ดูหนัง เราไปดูหนัง ก็ดูเนี่ย มันก็ต้องใช้ตาเนี่ยดู แล้วก็รูปที่เห็น แล้วก็มีอารมณ์ร่วมเขาเรียกว่าอิน คือมีอารมณ์ร่วมเสวย สุขพอใจ แต่บางทีดูไปดูไปชัง ตัวแดดแดดตัวโกงเนี่ย ชังมัน มันก็เสวยอารมณ์มันแสดงแต่เราก็บ้าไปอินกับมันจริงๆมันเข้ามาเลย นี่แหละที่เสวยอารมณ์เนี่ย มีรูปารมณ์ มีรูป ที่เราเห็นแล้วมันเข้าไปเสวยเอา กินเข้ามา เหมือนรูปอาหารที่เราต้องกินเข้าไปเนี่ยรูปคนที่มันกินเข้าไปแล้วเนี่ย รูปถนนรูปบ้านรูปรถรูปน้ำตกรูปภูเขารูปต้นไม้รูปคนที่เราเห็นเนี่ย มันอินเข้ามาไปรับเข้ามา เมื่อรับเข้ามาแล้ว มันก็เกิดเสวยอ่ะมันไม่ใช่รับเข้ามาเฉยๆมันรับมากินด้วย กินเสวยแดกยัดหา ฉันรับประทาน พูดภาษาสุภาพรับประทานอาหารหรือยังคะไอ้ผู้ดีก็จะพูด ถ้าพูดบ้านเองยัดหาเขายัง กินเขายังแดกเขายัง ถ้าพระราชาเสวย อาหารหรือยัง <coughs> ถ้าพระ ฉันอาหารหรือยัง ก็เสวยนี่แหละ <coughs> มนุษย์จะต้องมีเสวยอารมณ์ อารมณ์แปลว่าสิ่งที่ได้มาเป็นรูปารมณ์ เสวยรูปเป็นอารมณ์ ได้รูปอะไรได้รูปเสื้อผ้าได้รูปผักได้รูปข้าวน้ำโภชนาหาร ได้รูปอะไรที่พอใจเนี่ยมันก็มีความสุข แต่รูปที่ได้มาทางตาไม่ใช่สุขอย่างเดียวได้รูปที่เกลียดชัง หรือได้รูปที่ไม่ดีรูปนั้นดีอยู่แต่นานๆมันเปลี่ยนแปลงไป รูปที่เราว่าดีๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันเน่ามันเสียหนอนมันเจาะ ก็แปลว่าสิ่งนั้นเสียแหละ <coughs> เหมือนครูขวัญเนี่ยผอ.แฟนเก่า ตอนแรกก็ดีดีเป็นหนุ่มดีดีพี่อย่างนั้นพี่อย่างนี้เธอคนเดียวอยู่ในหัวใจเสมอครูขวัญก็ใจอ่อนแปลว่ารูปนั้น ทำให้ใจอ่อนพอใจแต่ผู้รูปนั้นเปลี่ยนแปลงไปเป็นอื่นเสียใจแปลว่าอินไปในรูปนั้น พอเอาออกไปเขาออกไป เสียใจ อยากให้อยู่นานๆไม่อยากให้ออกจากเราไปเป็นอื่น ก็เป็นทุกข์ นี่คืออารมณ์ที่มันเกิดทางตา จับจองเข้าไปแล้วว่าสิ่งนั้นเป็นของเรา พอสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นคือมันเอามันออกไป เรารับไม่ได้ เขาออกไป รับไม่ได้ อยากอินเข้ามานานๆให้อยู่กับเรานานๆรูปนั้นจงอยู่กับฉันนานๆเถอะ ไอ้พวกอยู่ด้วยกันนานๆก็แหละแง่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 เหมือนหมาหน่อยกัดกันเนี่ย ผัวเมียกันก็คือหมาหน่อยกัดกันแง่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 ผู้หญิงก็แง่แง่แง่ผู้ชายก็แง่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  อยู่ด้วยกันก็มีแต่อินในขัดเคือง เดี๋ยวก็ดีกันหัวเราะ อินเข้ามา เดี๋ยวก็ขัดเคืองอยู่นานๆก็เกิดเคือง อยากให้ออกไปบ้าง พอออกไปอื่นเอาแหละ เอาจะออกไป ดึงหางเอาไว้กัดเอา ดึงหางผัวหางเมียเอาไว้ดึงหางลูกเอาไว้กัดเอา มันก็กัดเอาอย่างเงี้ย อย่าออกอย่าออกอย่าออก เอาเข้าออกเข้าออกอยู่เนี่ย ดึงเอาไว้ก็เป็นทุกข์ให้อยู่นานๆก็เป็นทุกข์มนุษย์จะเป็นเช่นนี้เพราะ มันเสวยอารมณ์เข้าไปแล้ว เสวยอารมณ์ที่พอใจเสวยอารมณ์ไม่พอใจแค่นี้ แล้วเสียงก็เช่นเดียวกัน อินเข้ามา เสวยอารมณ์สุขเสียงนี้ชอบใจพูดอย่างนี้แม่เป็นขวัญกำลังใจชมกันแม่ แม่มึงทำอาหารอร่อยสุดยอดเลยสีมือนี่ใครในโลกก็สู้ไม่ได้ ร้านอาหารนั่นก็สู้ไม่ได้ถ้าตะนันชมไม่ปุยอย่างนี้แม่พอฟังไว้นี่เป็นไงพอกินได้ก็คำก็โบราณโพดเก่าโพดลองเปลี่ยนเป็นเบิ่ง ถ้าฟังแล้วมันชื่นใจเลยคนทำก็มีกำลังใจงี้ไหมอินเข้ามาอีกคือได้ยินเนี่ยอินเข้ามาในเสียง แล้วก็อยากจะทำอะไรให้กินดีๆเข้าปากดีๆเพราะมันมนุษย์เนี่ยทำอะไรก็อยากได้เสียงอ่ะ เสียงที่ทำให้เกิด พอใจ เสียงไม่พอใจไม่อยากได้ยินแต่เสียงหนึ่งที่เราไม่เคยได้ยินเลยเสียงที่ทำให้เรารู้แจ้งคือฉลาดเนี่ยไม่มี เสียงที่เราให้รู้แจ้งคือความมืดหายไปในความแจ้งเข้ามาในใจเนี่ยไม่ค่อยมีไอ้เสียงที่เข้าไปในหูเนี่ยมันมีแต่เสียงที่อินเข้าไปในเสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงยกย่องเสียงบูชา เสียงด่าว่าเสียงรถเสียงเครื่องเสียงอะไรเนี่ย มนุษย์ก็ไม่พอใจ ทั้งเสียงมันก็เกิดแล้วก็ดับ เสียงมันมาก็ออกไปหายไป เข้าไปหูแล้วก็หายไปสลายไป แต่มนุษย์ก็ยังทรงจำอยู่ ไอ้จำนี่เป็นคุกเลย เรือนจำคือจำเสียงจำรูปไว้ มันก็อินเข้ามา อินเข้ามาแล้วก็ ขัดเคืองไอ้ขัดเคืองก็ยังถืออีก ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบทั้งที่สิ่งเหล่านั้นเสียงเหล่านั้นมันไปแล้ว แต่มนุษย์ก็ยังขัดเคืองอยู่ในเสียงนั้นๆอยู่ เพราะมันอินเข้ามาแล้ว มันเก็บเอาไว้ที่สัญญาเสียงเดิมหายไปแล้ว มันก็ยังเก็บเอาว่าเขาว่าเราเขาว่าเราเขาติเราเขาไม่ชมเราเขาไม่ทำให้เราหมดมีกำลังใจก็เสียใจ เสียใจเพราะเสียงนั้นๆ ใจเสียเสียใจ เพราะไปอินในเสียงมากไป ไม่มีเอาคือนำออกเลย ก็เจ็บใจไป เสียงก็เลยไปทำลายจิตใจทำให้ระบมบ่มหนอง จิตใจก็ระบมบ่มหนองหม่นไหม้หมองมัว ขุ่นมัวทั้งวัน เพราะไม่ชม เสียงที่ไม่ดีไม่อยากฟังเลย อันนี้คืออารมณ์เสียอารมณ์เสียมันเกิดจากเสียงที่ไม่ดี อารมณ์ดีเกิดจากเสียงที่น่าพอใจ เสียงชม เนี่ยก็มีแค่นี้มนุษย์มีแค่นี้จริงๆก็เสียงนั้นที่จะกล่าวมีสองเสียงเนี่ยเสียงที่น่าพอใจกับไม่น่าพอใจ พอใจก็เกิด อินเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วทำให้สุข มีความหวัง เข้ามาแล้วเกิดทุกข์แต่ก็ยังถืออยู่นะถ้าทุกข์ก็ยังถือแทนที่จะทิ้ง หรือเอาเทออกไปบ้างเทออกเทออกก็ไม่เทออกนะของเน่าๆเนี่ยปกติอะไรที่มันเน่าที่เก็บไว้เนี่ย อาหารเน่าบูดแล้วก็ต้องเททิ้ง แต่นี่ของเน่าก็ยังกินเลยบางคนอารมณ์เน่าๆบูดๆเหมือนข้าวเน่าข้าวบูดผลไม้เน่าเนื้อเน่าปลาเน่าหมูเน่าไก่เน่าเป็ดเน่าก็ยังกินน่ะ แปลว่าเสียงเร็วๆรูปเร็วๆก็ยังมากินต่อ แปลว่าคนคนนั้น ไม่ฉลาดในการบริหารอารมณ์ อารมณ์เสียๆก็ยังเก็บเป็นปลาร้าปลาแดก ไม่ใส่เกลือหนอนก็เจาะเหม็นเน่า คนบางคนก็เช่นเดียวกัน ชอบเก็บของเสียๆเอาไว้ในใจ ทำให้อารมณ์เสียเห็นไหมใจเสียอารมณ์เสีย เก็บมันเก็บมาจากรูหูนี่แหละ รูตานี่แหละของเสียมันเก็บจากสองรูเนี่ย มันเก็บปลาเน่าใส่ตา หมูเน่าใส่หู เห็นไหมไก่เน่าใส่จมูก เหม็นเห็นไหม ไก่น่ะเหม็นไหม ขี้มันเหม็นแต่เนื้อมันน่ะหอม แต่กินไปแล้วพอเย็นๆเรากินเข้าไปเหม็นไหมไก่ที่ว่าหอมๆเนี่ยที่เราทอดปลาหอมๆเนี่ย ตอนเย็นๆเนี่ยกลางคืนเหม็นไหมพรุ่งนี้เหม็นไหม เหม็น แปลว่าของทุกอย่างมันเข้ามาแล้วมันจะเสียร่างกายมนุษย์จึงเป็นของเสียจะต้องเอาออกไป ออกไปเอาออก เข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วออกนี่เห็นยังไง อารมณ์มันถึงมีสองอย่างเท่านั้น อินเข้ามาเอาออกไป อันนี้คืออารมณ์ ที่ทางรูหูรูจมูกก็เช่นเดียวกัน จมูกที่ว่าหอมหอม กลิ่นหอมนะ ไม่หอม ปลาทอดหอมหอมอ่ะพอกินก็ไปเย็นเหม็นเน่าอ่ะพอขี้ออกมาแล้ว เหม็นละ เราไม่ดูตอนมันเหม็น เราดูแต่ตอนมันหอม ตอนเหม็นก็เททิ้งดิตอนหอมก็กินดิ มนุษย์ไม่เข้าใจแล้วเหม็นเหม็นก็ยังกินต่ออีกบางคน ไอ้ของเสียเสียก็เอามากินต่ออารมณ์เสียก็เอามากินต่อ แปลว่าไม่รู้ภาษา มันเป็นเชื้อโรค โรคอารมณ์เสียแปลว่าอินเข้ามากินของเสีย แค่นี้ไหม อารมณ์มันจึงมีสองอย่างอารมณ์เสียกับอารมณ์ดี อารมณ์เสียก็ กินเถอะแต่อารมณ์เสียไอ้เราอารมณ์ดีก็กินเถอะอารมณ์เสียไม่ควรจะกินอารมณ์เสียเนี่ยของทิ้งเขาเรียกเอาแปลว่าเททิ้ง แต่ว่าอารมณ์เสียเกิดกิน คนคนนั้นฉลาดหรือโง่ คนคนนั้นโง่ที่ไปกินของเสียอารมณ์เสียก็เก็บมากินอยู่นั่นเอง แปลว่าคนคนนั้นไม่ฉลาดเลย คนฉลาดเขาจะกินแต่สิ่งดีๆ มีประโยชน์แก่ร่างกายและจิตใจ จมูกก็เช่นเดียวกันต้องรับสิ่งดีๆเข้ามา อากาศสดชื่นบริสุทธิ์ก็รับอากาศเหม็นก็รู้ รับมาแล้วก็ทิ้งมันเสียอย่าเก็บไว้นาน นี่อะไรอะไรเสียก็ใครมันทำให้เสียใครทำก็เริ่มดมของเสียอยู่แล้วนี้คราวนี้ลิ้นนี่ก็เหมือนกันกินก็เช่นเดียวกันกินอะไรเข้ามา มันอร่อยใช่ไหม อร่อยต้องรู้ว่า มันมีน้ำตาลมากไหม มันมีเค็มมากไหม มันมีมันมากไหม ถ้ามันมีสามตัวนี้เราก็พยายามกรอง จะรับเข้ามาก็ต้องกรองซะก่อนกินไม่ใช่เอาแต่อร่อยอย่างเดียว อร่อยเนี่ยมันเป็นพิษไหมมันเป็นโทษไหม มันเป็นโรคภัยไข้เจ็บไหม คราวนี้มันจะต้องกรองซะก่อนอินต้องกรอง เอาก็ต้องกรอง เข้ามาก็ต้องกรองออกไปก็ต้องในร่างกายมีระบบกรองจมูกมันมีขนจมูกสำหรับกรองตามันมีน้ำตาสำหรับกรองไม่ให้ฝุ่นละอองเข้าหูมันก็มีขี้หูสำหรับกรองเห็นไหม ผิวหนังมันก็มีหนังสำหรับกรองสิ่งแปลกปลอมเห็นไหม ก็ยังมีตัวกรองหมดอะไตมันก็ทำหน้าที่กรอง ของเสีย เห็นไหมตับมันก็มีหน้าที่กรองของเสียสมองก็มีการไกล่กรองหัวใจก็มีการกรองเลือด เลือดดำ ฟอกเลือดปอดก็มีการกรอง มันจะกรองเห็นไหม กรองเลือดที่เสียฟอกใหม่แล้วก็ส่งให้หัวใจส่งไปซ่อมแซม อันนี้คือระบบในร่างกายมันทำหน้าที่ของมันมันมีอินมีเอา มีอิน อิน ก็ดึงเลือดเสียเข้ามา เอาดึงเลือดแดงออกไปซ่อมแซม บำรุงสิ่งสึกหรอเหมือนถนนหนทางนี่หลอดเลือดมั่งเส้นประสาทกล้ามเนื้อมันก็ส่ง ออกไป ช่วยกำลังช่วยสำหรับซ่อมแซมสิ่งสึกหรอในร่างกายอันนี้คือกาย มันทำหน้าที่ของมันอย่างนี้ แต่คราวนี้ปากมนุษย์เนี่ย มันไม่มีการกรองจะเข้ามาก็ไม่ก็อะไรควรกินอะไรไม่ควรกินกินแล้วจะเกิดโทษเกิดภัยต้องรู้ พอกินแล้วอารมณ์เสีย กินแล้วมีโรคภัยไข้เจ็บเพิ่ม กินแล้วได้พลังงานแห่งชีวิต ปากเนี่ยมันมีเข้ามีออกเนี่ยพูดออกไปกินเข้ามา พูดออกไปกินเข้ามา มันก็มีแค่นี้ ถ้าเรารู้จักกรองอารมณ์เราจะดีถ้าไม่รู้จักกรองอารมณ์เสียสิ่งที่พูดก็ต้องกรองก่อนสิ่งที่รับก็ต้องกรองก่อน เพราะฉะนั้นกายก็เช่นเดียวกัน มันจะกินอะไรเข้ามาเนี่ยมันต้องรู้ มันถึงขับอันหนึ่งเป็นกากอาหารของเสียทิ้งไป มันก็เหลือสิ่งหนึ่งเอาไว้สำหรับซ่อมแซมสร้างภูมิคุ้มกันแปลว่าร่างกายมันฉลาด แต่ใจคนมันไม่ฉลาดเนี่ย เก็บเอามาหมดเลยอะไรก็เก็บหมดของเน่าก็เก็บของดีก็เก็บของเสียผสมหมด เก็บทั้งขี้ทั้งอาหารผสมกันนัวหมด เลยเสียอยู่เรื่อยๆอารมณ์เสียเรื่อยๆและอยู่กับของเสียอารมณ์เสียสุขภาพก็เสียจิตก็เสียไปอยู่กับใครก็อารมณ์เสียตลอดเวลาเลย แปลว่าอารมณ์นี้ มันมีทั้งสองอย่างอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์ดีอารมณ์เสียอารมณ์ดีอารมณ์เสียอยู่นี่เอง แล้วเราก็เข้าใจว่ามันอยู่นาน อารมณ์ดีมันก็อยู่ไม่นานถ้ารู้อ๋อดี ดีก็เพียงว่าสิ่งที่จะผ่านไปแล้วเสียก็สิ่งที่ผ่านไปแล้ว รีบวางเร็วๆอารมณ์ดีก็รีบให้มันไปเร็ว อย่าอินเข้ามามาก เอารีบเทออก เททิ้งเอาแปลว่านำออกเร็วๆนำออกก็คือทิ้งมัน ไม่ไปร่วมกับมัน ไม่ไปสนใจกับมันไม่เอากับมัน ไม่ผสมพันธุ์กับมันก็เททิ้งเลย มันก็เททิ้งเททิ้งเททิ้งเหมือนอะไรที่มันเสียในหม้อในไหในถ้วยในชามเราของเสียอาหารเสียเราก็เททิ้งไหม มันบูดมันเสียเราเททิ้งดิ คนโง่จึงไปกินของบูดของเน่าของเสียเพราะอารมณ์นี่บริหารให้เป็นจะมีความสุข บริหารไม่เป็นจะมีความทุกข์ มีแล้วต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะไรที่มีก็ต้องทำให้เกิดประโยชน์ ถ้ามีประโยชน์ก็เททิ้ง วางทิ้งไว้ เงินถ้ามีประโยชน์มันเป็นพิษเป็นโทษ มันเป็นยาพิษเก็บไว้นานๆมันแปลงเป็นพิษทันทีเลยเป็นของเสีย ร่างกายจิตใจก็เช่นเดียวกัน เราต้องรู้จักบริหารจัดการให้ดี จึงเรียกคนฉลาดคนฉลาดเขาเรียกว่าใช้ของดีให้เป็นประโยชน์ ของเสียก็ทำเป็นประโยชน์บางคนเขาหากินกับของเสีย รถเสีย บ้านเสีย นาฬิกาเสียโทรทัศน์เสีย เครื่องใช้ไม้สอยเสียเนี่ยเขาจะไม่ซ่อม เขาหากินกับของเสียเขายังได้ แต่คนโง่เอาของเสียไปกินเลย ของเสียเช่นขี้ไก่ขี้หมูนี่คนฉลาดเขายังใส่ต้นไม้ น้ำเลือดน้ำเหลืองไก่ขี้ไก่เขายังมาใส่ผักใส่ต้นไม้ใส่อ้อยใส่มันใส่ข้าวอย่างงาม คนโง่ก็ไปกินเนี่ยกินขี้มัน ใครมันไม่ไปกินขี้ คนฉลาดจึงรู้จากการเลือกอารมณ์เลือกคิดเลือกทำเลือกพูด ในสิ่งที่ดีและถูกต้อง ฉลาดหรือโง่ให้อยู่ที่ว่าเลือกอารมณ์เป็นไหมอารมณ์มันอยู่ที่เรา อารมณ์มันก็อยู่ที่เราเนี่ยอารมณ์ก็คือรูปเป็นอารมณ์เห็นรูปเป็นอารมณ์มีเสียงเป็นอารมณ์มีกลิ่นเป็นอารมณ์มีรสเข้าใจเป็นอารมณ์เท่านั้นเอง อารมณ์เท่านั้น จะเสียก็ต้องเสพอารมณ์ใช่ไหมไม่ใช่ดีเอง ไม่ใช่ใจดีเองใจเสียเองไม่ใช่ ได้ของดีมาได้รูปดีๆมันก็ว่าพอใจ ได้ของไม่ดีมันก็เสียใจทั้งดีและไม่ดีนี่เหมือนกันมันก็จะต้องมีออกเหมือนกัน กินของดีมันจะต้องออกไหม กินของดีต้องขี้ออกไหม กินของไม่ดีต้องขี้ออกไหม คิดไม่ดี มันต้องออกไปเหมือนกันมันอยู่ไม่นานถ้านานเราบ้าแล้ว อารมณ์ดีๆเดี๋ยวอาจารย์จึงต้องใช้ธรรมะเข้าไปในหูเนี่ยเพื่อไล่ของเสียออกไป ให้มันเอา ออกไป อารมณ์เสียออกไปจากโยม สิ่งที่ดีๆยัดเข้าไปหูโยมเนี่ยให้เกิดปัญญาที่หู แล้วจะได้รู้อารมณ์ว่าอันไหนควรเก็บอันไหนควรทิ้ง แล้วจึงก็บอกเข้าไปในหูอีก พระต้องมีหน้าที่แค่เอาออกไง พระถ้าไม่ทำหน้าที่เอาก็ออกเนี่ยไปอย่างอื่นผิดหมด เอาคืออะไร ไปอินคืออะไรอินก็คือเข้าไป เข้าอะไรก็เอาธรรมะเข้าไปที่หูโยมไล่ของเสียไล่น้ำเสียออกไป เอาน้ำดีไล่น้ำเสีย เอาน้ำคำพูดที่ดีๆที่เป็นปัญญา ไปไล่ของเสียในใจโยมออกไป ออก ถ้าของเสียอยู่ในโยมมากๆมันเน่า น้ำเน่าแล้วก็ล้างเสียงออกไปเสีย เททิ้ง มันทิ้งได้ ทิ้งง่าย แต่มนุษย์ไม่เข้าใจว่ามันมีเข้ามีออก เห็นไหมเกี่ยวข้าวมันออกรวง เขาก็เกี่ยวเข้ามาในเครื่องมัน มันเก็บแล้วก็พ่นใส่รถออก ออกไปรถแล้วก็เท ไปเข้า ไปขาย เอาเข่าไปขายยัง เอาเข่าไปขายยังเข้าไปแล้วไปขาย แล้วก็ออก อะไรมันก็ไปซื้อเข้าตลาดซื้อของมาเข้าอีกแล้วออกอีกมันก็อยู่อย่างนี้เรารู้อย่างนี้โอ้มีแค่นี้ ชีวิตจะมีแค่นี้บริหารจัดการดี เป็นคนฉลาด บริหารจัดการไม่ดี เป็นคนโง่ เราจะยอมเป็นโง่โง่ที่กินของเสียหรือจะกินของดีมันเลือกได้มนุษย์เลือกอารมณ์ได้ เลือกคิดได้เลือกทำได้เลือกพูดได้เลือกเสพได้ อารมณ์นี่มันเข้ามารูปทั้งหมดอยู่ในโลกเราก็เลือกเอา อันไหนจะเอา มาเก็บเป็นทุนสำรองเราเก็บไว้ อันไหนที่จะทิ้งเราก็ทิ้ง ก็แค่นี้เองเอามาซ่อม สิ่งที่เสียให้เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ซ่อมแซมสิ่งสึกหรอ ซ่อมแซมแล้วก็เป็นของดีขึ้นมาแล้วร่างกายก็ต้องเอาอาหารไปซ่อมแซม จิตใจก็เอาธรรมะไปซ่อมแซม ซ่อมแซมให้มันดีขึ้น มันก็เอา ออกไปของเสียออกของดีเข้ามามันก็มีแค่นี้เอง มันก็มีแค่นี้ มีอารมณ์ดี เอาเข้ามาอารมณ์เสียถ่ายทิ้งออกไป อารมณ์ดีเหมือนลมมันเข้ามาจมูกเรา แล้วก็ลมมันออกไป มันมีเข้ามีออกมีเข้ามีออกแค่นี้เอง มนุษย์ถ้าเห็นเนี่ยมีสองอารมณ์นี้เท่าไหมมนุษย์ก็บริหารอารมณ์เป็นก็ไม่เป็นทาสอารมณ์ เขาก็อยู่เหนืออารมณ์ไม่เป็นเจ้าอารมณ์ เป็นเจ้าอารมณ์ก็คือมีโทสะเป็นเจ้าอารมณ์ มีริษยาเป็นเจ้าอารมณ์ มีหงุดหงิดเป็นเจ้าอารมณ์มีน้อยเนื้อต่ำใจเป็นเจ้าอารมณ์มีริษยาเป็นเจ้าอารมณ์คนนั้นไม่ดี เจ้าอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวสุดไม่มีคนจะไม่ร้ายเท่าเจ้าอารมณ์ คนเจ้าอะไรที่ประเสริฐที่สุดเจ้าเหนืออารมณ์ ไม่อยู่ใต้อารมณ์ เป็นผู้วางอารมณ์ จึงเป็นผู้รู้อารมณ์ตามเป็นจริง มนุษย์ก็รู้ว่าไม่เข้าออกแค่นี้ใช่ไหม เข้าก็เก็บไว้เป็นประโยชน์ ออกก็เพื่อให้เป็นประโยชน์ คำพูดออกไปเป็นประโยชน์รับเข้ามามีประโยชน์ คนฉลาดจึงได้ประโยชน์ทั้งเข้าทั้งออกดังนี้แล ยะถาวาริวาหาปุรา ปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิพเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณีโชตระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง